การแข่งขันชิงชนะเลิศประเภทกีฬาดาบสากลในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 39 สงขลานครินทร์เกม ประเภทฟอยล์บุคคลชายตกเป็นของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และเอเป้บุคคลหญิงตกเป็นของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ กีฬาดาบสากลประเภทฟอยล์บุคคลชายรอบชิงชนะเลิศเหรียญทองตกเป็นของนายถาปนันท์ฟักอังกูลจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เอาชนะคู่ต่อสู้จากมหาวิทยาลัยเดียวกันนายวีรพลสรัสมิตรไปด้วยคะแนน 15-9 นายถาปกรณ์ฟักอังกูลเจ้าของเหรียญทองและนายวีรพลสรัสมิตรเจ้าของเหรียญเงินประเภทฟอยล์บุคคลชายจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ต่างก็รู้สึกดีใจกับการแข่งขันในครั้งนี้ถึงแม้ว่าวีรพลเจ้าของเหรียญเงินจะรู้สึกกดดันอยู่บ้างก็ตาม
รู้สึกดีใจมากเลยครับ เพราะว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ได้แข่งกีฬามหาลัยแล้วครับ เพราะว่าครบโควต้าปริญญาโท 3 ปีแล้วครับ ครับ ก็เลยตั้งใจเป็นพิเศษแล้วก็กดดันมากครับ ก็เหมือนกับเราซ้อมกับน้องเขามาทุกวันนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า ถ้าเรากดดันไป <laughs> แล้วก็อาจจะเล่นไม่ดี มันก็เลยแบบรู้สึกว่าผ่อนคลายยังไงเหรียญทองมันก็ตกเป็นของเกษตรอยู่แล้วไงครับ ชิงกันเองถึงผมจะพลาดน้องก็ได้ ถึงน้องจะพลาดผมก็ได้ ก็เลยไม่กดดันนะครับ
ก็ค่อนข้างที่จะกดดันครับ เพราะว่าปีนี้ผมเพิ่งเล่นบุคคลครั้งแรกว่าปีที่แล้วได้เล่นแต่ทีมอย่างเงี้ยครับแล้วปีนี้ตั้งใจว่าต้องได้เหรียญเงี้ยแล้วทีนี้ก็ได้เข้ามาชิงก็มีกดดันบ้างก็อยากทำแบบว่าความฝันอยากได้เหรียญทองอะไรเงี้ยก็เลยตั้งใจแต่ก็ไม่ได้แบบเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเวลาเราเล่นแล้วเวลาเครียดเงี้ยมันจะเล่นไม่ออกอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้กดดันอะไร
ปกตินะครับเวลาแข่งดาบสากลถ้าเป็นที่กรุงเทพอะครับ ตอนนี้เกือบส่วนใหญ่เขาจะต้องเป็นห้องแอร์แล้วครับ เพราะว่ามันก็อย่างที่เห็นนะครับ ชุดมันหนามากครับ แล้วเวลาอย่างสมมุติถ้าเป็นดาบเซฟดาบฟอยล์ครับ มันจะมีเสื้อที่เป็นเสื้อไฟครับ ถ้าสมมุติว่าเสื้อขาวอ่ะ มันเปียก มันสามารถแทงติดได้ แล้วมันจะเสียเปรียบ ก็คือเราก็ตัวสภาพนักกีฬาด้วยครับ จะเหนื่อยล้าแล้วแบบตะคริวจะขึ้นได้ง่าย เพราะว่ามันร้อนมาก
มันร่างกายมันระบายไม่ทันอย่างเงี้ยมันก็ตะคริวขึ้นหรือว่าอาจจะแบบเหงื่อออกเยอะแล้วอย่างที่พี่เขาบอกครับเวลาเสื้อสีขาวมันเปียกน้ำมันจะเป็นสื่อไฟมันจะแทงติด
สำหรับเหรียญทองแดงในการแข่งขันกีฬาดาบสากลประเภทฟอยล์บุคคลชายได้แก่นายจตุรพรอยู่ปรางจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือและนายสถาบันนุชประภัยจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ส่วนการแข่งขันชิงชนะเลิศเอเป้บุคคลหญิงนักกีฬาทีมชาติจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนางสาววรรณวิภาทองเผือกคว้าเหรียญทองด้วยการเอาชนะคู่แข่งขันจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมนางสาวณัฐศินีศักดิ์ประดิษฐ์ด้วยคะแนน 15-12 2 นางสาววันวิภาทองเผือก นักกีฬาฟันดาบทีมชาติเจ้าของเหรียญทองประเภทเอเป้บุคคลหญิง จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ได้กล่าวว่าตนได้เริ่มเล่นกีฬาดาบสากลเมื่อ 7 ปีก่อนหน้านี้ และรู้สึกว่ากีฬานี้เป็นกีฬาที่ตนเองชื่นชอบ สุดท้ายยังฝากถึงบรรยากาศของการแข่งขันด้วย
วันนี้ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่า เพิ่งแข่งกีฬามหาลัยเป็นครั้งที่2แล้วก็รู้สึก เหมือนว่า จะต้องทำได้ เพราะว่าแข่งเพื่อมหาลัยอะค่ะ เมื่อก่อนนี้สักตอนหนูเริ่มเล่นเมื่อ7ปีที่แล้วเนี่ยเริ่มย้อนไปหลังไปสัก 4-5 ปีเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ในยิมเนเซียมของมหาลัยต่างๆซะส่วนใหญ่แต่ว่าบางยิมเนเซียมเนี่ยก็มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกเพราะมีประตูหลายประตู แต่ด้านพอมาหลังๆเนี่ยมีบางชมรมเริ่มจัดเป็นแอร์จัดในฮอลล์ต่างๆ ก็เริ่มมีหลายๆชมรมทั้งรวมถึงสมาคมฟันดาบ ก็ย้ายไปจัดสถานที่ที่เช่าเขาเอาแต่ว่ามีแอร์ก็ทำให้ช่วงหลังๆเนี่ยค่ะไม่ค่อยจะได้แข่งใน อากาศเป็นยิมเนเซียมที่ไม่มีแอร์สักเท่าไหร่ค่ะด้วยชื่อของเราด้วยเพราะว่า ในต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครซ้อมในยิมเนเซียมปกติค่ะแต่ว่าตามชมรมตามมหาวิทยาลัยต่างๆ ในการซ้อมเราก็จะซ้อมกันแบบ ยิมเนเซียมตามใต้ตึกหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะซึ่งมันก็อาจจะไม่ค่อยมีผลกับอากาศร้อนเท่าไหร่แต่ว่าที่เนี่ยมันสี่ด้านมันปิดมิดชิดหมดค่ะมีลมเข้าเพียงบางด้านเท่านั้นแล้ว สนามที่แข่งส่วนใหญ่จะเน้นตรงกลางเพื่อว่าผู้ชมจะได้เห็นได้ชัดค่ะมันก็เลยทำให้ร้อนมากเพราะว่าเสื้อที่ใส่นี่ไม่ได้มีเห็นแค่ด้านนอกตัวเดียวค่ะยังก็ต้องมีเสื้อด้านในแล้วก็มีเกาะอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนแรกเป็นนักกีฬาเทเบิลเทนนิสของโรงเรียนตอนมัธยมค่ะแล้วทีนี้ตรงที่ไปแข่งเนี่ยคืออาคารนิมิตบุตรแล้วตอนนั้นชมรมที่เริ่มเล่นตอนแรกเนี่ย เราก็ไปยืนดูเพราะว่าเขามีซ้อมอยู่ด้านข้างค่ะก็ไปยืนดูแล้วโค้ชเขาชวนเล่นบอกว่าที่เนี่ยมีทีมชาติเยอะเราก็เลย เล่นเลยเพราะว่าตั้งแต่เด็กอยู่แล้วใฝ่ฝันว่าอยากติดทีมชาติค่ะก็อยากให้ หันมาสนใจกีฬาฟันดาบมากขึ้นค่ะเพราะว่าตอนนี้ เยาวชนเนี่ยในประเทศของเราเนี่ยกำลังส่งเสริมระดับเยาวชนอย่างมากถ้าน้องๆสนใจถ้าเกิดว่าเล่นระดับพัฒนาฝีมือมาเรื่อยๆนะคะสมาคมก็ตอนนี้ก็มีโครงการส่งนักกีฬาไปแข่งขันยังต่างประเทศชิงแชมป์เอเชียก็จะได้มีโอกาสได้ไปเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตด้านนอกต่างประเทศด้วยค่ะแล้วก็ยังได้ ส่งเสริมกีฬาฟันดาบด้วยค่ะแล้วก็ยังทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ
สำหรับเหรียญทองแดงตกเป็นของนางสาวณัฐยาหวังวงศกุลจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และนางสาวชยาภานาคไพบูลย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภานุเทพปานหมีถ่ายภาพ รวีวรรณธรรมเสริมสกุลทีมข่าวสงขลานครินทร์เกมรายงาน
ขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์สมชายเวชกรรมรองอธิการบดีฝ่ายกิจการ นักศึกษา